เจ้านาคให้มาเต้าก่อยจักเฮียเกินขวัญนาคเจ้าให้เขามาโฮมอัตตะในมือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย เด้อ เด้อเอิ้นขวัญต่อยน้ำในเด้อพี่น้อง ขวัญเจ้าไปอยู่ในน้ำน้ำตาคอยมาสามือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปอยู่ในหน้าต่างเล่าคอยมาสามือนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปอยู่น้ำทานดินสวนคอยมาสามือนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปส้มสาวอ่อนน้อยคอยมาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย เจ้าจะไปสม อย่าไปสมสนีไก่ขันเจ้าแก้วอยู่คู่หาอย่าได้ไปสมถ้วยคำและเนื้อเถื่อนอย่าได้เป็นไปเป็นเพื่อนฝูงผีควรเจ้าอย่าไปเดินที่นี่นอกเขตควรเจ้าอย่าได้ไปเถิงประเทศเที่ยวทำใจอย่าได้ไปหลงไหลต้มพงไผ่และป่าไม้ อย่าได้เล่นน้ำ หมูลิงลมอย่าไปส้มลิงทางเต่าหมูนกเขาและเสือสิง กล้วยกระทิงและแห่สร้าง อย่าได้หลง เข้าเตือนกวงทำหมูคูหา ทั้งคนป่าและสาใหญ่ตื่นสอดใส่มายาสู่กระตานตานางงามสาบัวผักบุ้งและบัวทองทรงเกสรนอห่วงเราขวนนาเจ้าจงเข้ามาโฮ อาจจะในมือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะว่ามาเยอะกว่าเด้อ เด้อเด้อ ให้มาอยู่ในใจทุกเมื่อให้มาอยู่ในเนื้อทุกยามอย่าได้มีความกังวลและเดือดร้อนอย่าได้คิดกังก่อนเหนือดาได้จะมาเฮียนปาวินัยปีโลกอัฏฐานไทยเฮืองหอดทุ่งแจ้งหอดโสดาให้เจ้าได้เทศนาสอนสั่ง เห็นนะ นางพิจารณาขอให้มีอายุยืนนานเป็นสมภารยศกวงอยู่สืบสร้างในธรรมจัตตาโรธรรมวัฒนาติอายุวันโนสุขังพลังขอให้เจ้ามีอายุยืนยาวก็ได้ห้อย หัวพระวัสสามีเดชาเฮืองนาคสนาป่าแผ่ฝูงหมู่โพยภัยอย่าได้มีจังให้มาบังเบียดอย่ามีผู้เคียดและหิงสาให้เจ้ามีใจกรุณายิ่งกว่าเก่าจงให้ได้เป็นเจ้าทานพันยศปรากฏเรื่องเรื่องค่าในศาสนาของพระพุทธเจ้าให้มีเดชะเหมือนดังแสงสุริยะอาทิตย์ประสิทธิ เตโชวโรธราธิราช อินทาธิราชเท้าผู้เว้นทางแดนดินโอยอ่อนน้อมคุณบานเต่าสาธุการมาเมื่อท่านส้มเชิญย่อยกเยือนให้ของดีย่อองค์สุรีตั้งตองเฮ็ดหอดหอเงิน แวตกทางถวายอากาศทุกเมื่อเฮือนเมื่อแก้วและเฮือนแม่ทุกท่าแลทุกคำเจ้าตาต่อเท่าถึงที่วังให้มีวังความสืบสางทุกข้าอ่างสามประการเฮียนกรรมฐานให้ที่ตรวจ ให้ครบถ้วนแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ให้เจ้าหูยาได้หัวคิดสู้ทรงปัญญาให้มีกรรมฐานเพียงพระปอมใจอ่อนน้อมในธรรม ใจอ่อนน้อมในธรรมเลยเจ้ายาคิดนำทางโลกขอให้เจ้าพ้นจากโศกโศกาให้เจ้ามีความสุขายาเดือดร้อนทุกคำเจ้าอย่ามีขาดค่า ชัยตุภวังชัยมังคลังชัยมหามงคลสุขสมบูรณ์จงมีแก่ลูกนาคทุกทุกคนทุกทุกตนก็ข้าเถิด อาทีของสามที่ใส่โยสามเทือ